อ่ะโอไมครอนกันหน่อยนะครับโควิดกลายพันธุ์ที่น่ากังวลล่าสุดเนี่ยหลายสื่อเขาบอกนี่จ่อประตูบ้านเราแล้วนะครับใกล้ประเทศไทยเข้ามาทุกทีมาเลเซียเจอแล้วหนึ่งคนนะครับเป็นนักศึกษาหญิงที่เดินทางมาจากแอฟริกาใต้ผ่านมาทางสิงคโปร์ประเด็นคือเธอขึ้นรถบัสของมหาวิทยาลัยจากสนามบินไปที่เมืองฮีโปทีนี้พอรู้ว่าติดเนี่ยก็ต้องไปกักตัวคนที่ใกล้ชิดที่อยู่บนรถก็ปรากฏทั้งหมดยังไม่มีใครติดเชื้อยกเว้นเธอคนเดียว ตอนนี้นักศึกษาต่างชาติที่ติดเชื้อโอไมครอนเนี่ยต้องมีการกักตัว สิบ วันจนถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ
ส่วนหมอมนูญ ลีเชวงวงศ์ค่ะ คุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก คาดการว่าอีกไม่นานโอไมครอนน่าจะแพร่ระบาดเป็นวงกว้างไปทั่วโลก แล้วคงจะแทนที่เดลต้าในไม่ช้า คือคุณหมอบอกว่าจริงๆย้อนกลับไป สาม เดือนที่แล้วนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังแปลกใจว่าทำไมคนผิวดำในทวีปแอฟริกาถึงติดโควิดน้อย นี่ตามที่คุณหมอท่านท่านเรียกนะคะทำไมถึงติดน้อย ทั้งๆที่วัคซีนก็น้อย แล้วก็มีเดลต้า ก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นเพราะพันธุกรรมของคนผิวดำต่างกับคนผิวขาวและคนเอเชียหรือเปล่า และถ้าย้อนไปสายพันธุ์แอลฟาเนี่ยมันระบาดหนักกับคนผิวขาว แต่คนเอเชียติดน้อย ก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่าคนเอเชียฉีดวัคซีนป้องกันวัณโรคไหม แต่คนตะวันตกเขาไม่ฉีด เป็นการสันนิษฐานนะคะ คือจะเห็นว่าแต่ละสายพันธุ์มันมันระบาดต่างที่กัน อย่างเดลต้าพอมันมาระบาดมาอินเดียปุ๊บอ้าวคราวนี้มาถึงเอเชียละ แล้วก็ไปถึงตะวันตกด้วย แต่แม้อย่างนั้นเดลต้าก็พบน้อยในทวีปแอฟริกา ทีนี้โอไมครอนเนี่ยค่ะ คุณหมอมนูญบอกว่าโอไมครอนเวลานี้ที่แอฟริกาใต้แซงหน้าสายพันธุ์เดลต้าไปแล้ว เชื่อว่าอีกไม่นานค่ะ โอไมครอนจะระบาดเป็นวงกว้างในแอฟริกาแล้วจะไปทั่วโลก คราวนี้เอาหมดเลย เอาหมดทุกสีผิว ผิวสีแล้วใช่ไหมคะ ผิวขาวด้วย เอเชียด้วย แล้วน่าจะแทนที่เดลต้าในไม่ช้าค่ะ
อืมครับ